สวัสดีครับ คนดูทุกๆคนทุกๆท่าน ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไร ทุกคนรู้แล้วดิ รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ดูจากหน้าปกคลิปน่าจะรู้แล้วแหละ โอเคงั้นใครอยากดูแล้วหรือยัง อยากดูแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
มาเริ่มเกมกันทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราไปฟาร์มฟ้าก่อนนะ ผมก็จะไม่ออกรองเท้าเหมือนเดิมนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พร้อมเติม
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเก๊กไปกลาง ตูเลนกลาง แครี่เราเอลสูเฮ้ย Nakroth เจอกับ Nakroth ว่ะ Nakroth ผมไหวอยู่แล้ว แล้วก็เฮ้ยมีวอลคาร์ดด้านบน วอลคาร์ดเจอกับมันเลน ไอ้นั้นว่ะ carry ของเขาเซริก้า เฮ้ยลัมเบอร์ปวดป่าเราเหรอ ไหวเหรอนายอะไหวเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเก๊กเราตอนนี้กำลังกัน buff ให้อยู่ เราก็ฟาร์มเรื่อยๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วย เอาไหมล่ะ สวยเก๊กได้ไหม ได้ สวย เอ้ยไม่ เอ้ยไม่ได้ว่ะ อี้ทีเดียว หาไว้เกิน ปล่อย ปล่อยไปก่อนนะ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน รอก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเอา ตี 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 เอา เอาแครี่ เอาเหรอ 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 ทีเดียว ปัก
First blood.
มาเอาบัฟ มาเอาบัฟแดงเราทำไมอ่ะเพื่อน ถ้าคันถ้าเพื่อนไม่เอานะ เพื่อนน่าจะรอดแล้วอ่ะเพื่อน แบบนี้อ่ะ เพื่อนมาเอาบัฟแดง ก็ต้องแลกด้วยชีวิตอ่ะสิเพื่อน เราตีป้อมไม่ได้ก่อนนะ เอาฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเอาคลิปตรงนั้นด้วย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ของเขามาเต็มเลย เรารอมังกรดีกว่า
รวมตัว
เพื่อนมารวมหน่อยเพื่อน เพื่อนมารวมหน่อยครับหลบทีนะ ตีต่อ เอาเหรอเซริก้าเหรอ เอาเหรอ ตีดิ ตีดิเอา ตีดิ เดี๋ยวเรารอรอเรารอไปร้านนะเดี๋ยว
Defeated.
ยกแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บได้ ไม่เอา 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 เราเอาแค่มังกร จะเอาเหรอ หรือว่าจะเอา ว่าจะเอา เอาเหรอ ลัมเบอร์ เอาเหรอ เอาเหรอ ลัมเบอร์ เอาดี เอาดีเอาดี
ที่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไล่นะ ไล่ ไล่นะ ไล่นะ เอาดิ ทีเดียว ปัก ตายแล้ว
Defeated an enemy.
เราว่าฟ้าต่อเลย หวานเจี๊ยบเลย เอาเหรอ เมด เอาเหรอ เอาเหรอ ตีตี Nakroth มาวะ Nakroth มาวะ Nakroth Nakroth เราเอา buff ฟ้านายไปแล้วนะเอาเหรอเมดเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอปั๊บเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอา Nakroth ทำอะไรอะ Nakroth Nakroth ลำใครอะน้อง เราก็ตีฟาร์มไปชิวๆเฮ้ยตรงกลางไหวไหมนะ เอา Nakroth โดนตัวเลนไล่วะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่ Nakroth ไม่ตายวะ เลนบนผมไหววะ ฟาร์มไปฟาร์มไป เพื่อนเก๊กจะตายนะเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ได้ไหมผมกำลังไป เดี๋ยวขอแวะดูดเลือดแป๊บนึง มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาผมมาผมมา เอาได้สิแบบนี้สวยสิ เอาเหรอเอาเหรอไม่เอาไม่เอาไปรับแดงดีกว่า เอาตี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  ฟาร์มไปก่อนนะ เอา carry เราไปตรงนู้นวะ carry ผมว่าไม่รอดอ่ะ รอดไหมวะ เฮ้ยรอดเหรอ รอดได้ไงวะเนี่ย เอาลัมเบอร์เอาเหรอเอาเหรอนายเอาเหรอเอาเหรอเราไม่เอาเราเอา creep นะ เราไม่เอานายเอาเลยเราเอา creep เอาเซเอาเหรอเซริก้าเอาเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมหยอกผมหยอก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย buff ฟ้าก็จะเกิดเหรอ buff ฟ้าก็เกิดอ่ะ
โหดเกิน
แบบนี้ก็เสร็จผมสิครับ เอาไหมเมนเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมผมเอาผมเอาเอาไหมล่ะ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  จะไหวกับผมเออแบบนั้นน่ะ เก๊กเรากำลังไปเก๊ก ตอนนี้เขาอยู่ไหนตอนนี้พวกเขาอยู่ไหน เรากำลังไปยกที่หนึ่งปัดปัดที่หนึ่งไม่เอาไม่เอาแค่สกิดนิดหน่อย เขาเรียกว่าสกิดสกิด เอาเหรอลัมเบอร์เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ววิ่ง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 เฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใครก็ได้ช่วยด้วยเพื่อนมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมรอดผมรอด ผมรอดปะ เฮ้ยรอดได้ไงวะช็อตนี้ Nakroth เขาไม่ค่อยพิวไงผมว่า เราก็ปล่อยเรารอดมาเราก็ฟาร์มไปครับฟาร์มไปเลย ชิวๆชิวๆงานนี้ชิวๆ ตีเราก็ไปแจกคลิปกลางนิดหน่อย เฮ้ยเราเลออน มาดิมาดิมาดิมามาดิมาดิมาดิทีเดียวปั๊บ เอาไปไหนจะไปไหนหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้หวานเจี๊ยบ ตีตีเฮ้ยด้านบนเขา หนัวกันเยอะเลยว่ะ เอาตีเอาตี เอาตีเอาไม่ต้องตีก็ได้ เลนล่างเขาทำอะไรกันละเลนล่างอะ เลนล่างเขาทำอะไรกันละเอา เอาได้ลัมเบอร์ ทำเพื่อนเราใช่ไหมเพื่อน มาแล้ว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 หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้หวานเจี๊ยบ เฮ้ย buff ฟ้าเขายังอยู่ว่ะอยู่ไหมอยู่เอ้ย Nakroth มาดี Nakroth Nakroth มาดี Nakroth มาดี มาดี Nakroth ตัวปลอมอ่ะจะทำ Nakroth ตัวจริงได้ไง carry เหรอ carry เหรอเอาไหมละเอาไหมฝาดทีนึงจะตายนะจะตายนะปะปะปะเฮ้ยเราจะตายไม่ปล่อยให้รอดหรอกปั๊บ แตก แตกสองแตกสอง ไม่เป็นไรนะถือว่าเราตัด carry เขานะ แต่ว่าเราก็แตกก่อน เลนกลางวะ เอาดิตัวเลนตัวเลนเอามัน เอามันตัวเลนเราจะเตะก่อน ตัวเลนสวยเก๊กสวย มันจะไหวเก๊กเราได้ไหมได้ไงวะ เอาเอซุโอ้โหเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยช็อตนี้ โคตรแม่นเลยเอซุมือปืนดาวพระเสาร์อะ ผมกำลังไปผมกำลังไปเพื่อน เอลเอลสุมือปืนมีนายนะเนี่ยตัวเนี้ย ดูดิดูดิทิ้งเพื่อนตายเลยอ่ะดูดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอป้อมกลางก่อนนะ ขอป้อมกลางแป๊บนึง ตีตีเข้ามาปั๊บหลบทีนึงหลบทีนึง Nakroth มาอันตีปั๊บไม่โดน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 อันตีไม่โดนอันตีผมไม่โดนสวยเก๊กสวยมาอีกแล้วว่ะตัวนึงตีไปตีตีตีสวยเอาเหรอเอาเหรอผมไม่เอาผมไม่เอาผมผมไม่เอานะผมไม่เอาผมเจ็บผมเจ็บ เอาแล้วมือปืนดาวพระเสาร์เรา ยิงไปแล้วครับตอนนี้ไล่ยิงแล้ว ไล่ยิงแล้วจะได้ไหมซูมแล้วตอนนี้กำลังซูมเอา อันตินี้แล้ว บัฟฟ้าก็เกิดบัฟฟ้าก็เกิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตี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  ตีนิดนึงเฮ้ยความล่างคลิปเก่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปรีบไปเคลียร์ล่างนะ Nakroth เข้ามานะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เคลียร์ไปเคลียร์โอ้โหตังตังทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ได้สองสามร้อยเลยอ่ะ เฮ้ยเอาวะสองสองคนนั้นเอาวะ เฮ้ยสามคนดีฝั่งเราเอาแล้วมือปืนดาวพระเสาร์ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ ตอนนี้กำลังหันปืนสนเอ๊ะโทรศัพท์ผมเหล็กวะเหล็กเหล็กวะ เฮ้ยโทรศัพท์ผมเหล็กเหล็กวะโทรศัพท์ร้อนนะ เอาแล้วเหล็กแล้วมีความ กระตุกนิดนึง แต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกับเราหรอกว่าไหววะไหวไหว เฮ้ย เลนกลางรอจัดเลยอะ เหล็กๆอะเหล็กๆวะ เหล็กๆวะตอนนี้เดินนวงๆวะ มา Nakroth Nakroth ตัวปลอมมาดิ ปั๊บปั๊บปั๊บอย่าอเลนอเลนนายจะมาลัดเราทำไมมาดิมาดิมาดิยกแล้วยกแล้วสวยเพื่อนปาดทีนึงเฮ้ยวัวขาดมันตายอยู่เอ้ยเจ็บเจ็บผมเจ็บเอ้ยเล็ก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  อย่าผมตายอ่ะ ผมแตกผมแตก ผมปืนดาวเสายิงมัน ยิงมัน สวยอุ้ยอันติสวยว่ะมือปืนดาวเสา ตอนนี้กำลังเคลียร์คลิปอยู่นะ มือปืนดาวเสากำลังยิงอยู่ ทุกคน ยิงยิงยิง เราซื้อดาบแดงไว้ก่อน สวยมือปืนดาวเสาเอามัน ตัวเลนสวยกำลังซูมอยู่ปักโดนไปแล้วครับนัดหนึ่ง มันไม่ได้คิว ยิงมันมือปืนดาวเสายิงกำลังยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงดูดีโคตรเอาอ่ะโคตรเอาโคตรอันตรายอ่ะ มาเราเกิดแล้ว ตี ตีเข้าไปเฮ้ยมือปืนดาวพระเสาร์วะกับตัวเลน เอาแล้วซูมแล้วไม่ซูมเว้ย ตีดาร์กชิวๆนะ ตีตีตีไหวเหรอดาร์กไหวเหรอจะไหวเหรอ ไหวเหรอ เอาดิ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  เอาดินายยกเราไม่ได้หรอกอ๋อมันไม่ได้ยกนี่หว่า เฮ้ยมือปืนดาวพระเสาร์เราจะตายแล้ววะ เฮ้ยมือปืนดาวพระเสาร์เราเอาวะ ยิงอยู่เอลซูยิงอยู่ มือปืนดาวพระเสาร์ซูมมัน ไม่โดนนะเราตีเป้าบนไว้ก่อน เอาดิมาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะผมเอานะเอานะเอานะจะไหวได้ไงล่ะเอาเอาอีกตัวมาดิมาดิมาดิแบบนี้มาดิ เอาลัมเบอร์เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมือปืนมือปืนยิงมัน ไม่โดนนะไม่ได้อะเจ็บอะเจ็บ
เรียก Dark Slayer
เอาไปดูดเลือดแป๊บ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมา เอามือปืนดาวพระเสาร์เราแตกแล้ววะ Nakroth เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะวัดสักตั้งไหมล่ะมาดิมาดิมาดิไอ้แก๊กดึงสวยแก๊กดึงสวยผมยิงอยู่ มาผมไม่ปล่อยนะผมไม่ปล่อยไม่ปล่อยไงไม่ปล่อยไงมาอีกแล้ววะมาอีกแล้ววะผมหลบอยู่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  มามาดิมาดิเอาไหมล่ะ มาลัมเบอร์มา มาอันติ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 สวยจังหวะนี้ปาดปาดสองครับปาดสอง double kill ชนะซิวๆเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยอเลนได้ได้ kill ตอนแรกตอนไหนวะลัมเบอร์ผมสว่าผมอยู่กับเก๊กนะ
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
อาคอสเอาไหมล่ะ Nakroth นายเอาไหมล่ะ มาวัดกันสักตั้งนะ มาดิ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 เอ้ยอีกย่าแต่จริงผมตายแล้วเมื่อกี้อะ โอเค ชนะแล้วครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไร ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย